สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี คุณครูแมวเหมียวนะคะเสาร์วันศุกร์ที่หกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกอากาศมื้อนี้สกลนครท้องฟ้าแจ้งจางปางเด้อค่ะคือสิออร่าหลายคาดว่ามื้อนี้น่าจะแดดฮ้อนนะคะมื้อนี้อากาศน่าจะฮ้อนคือสิบ่มีฝนดอกเนาะค่ะเนาะก็ดีนะคะดีใจที่ทางหมอลำเพิ่นที่เพิ่นจะไปแสดงนะคะก็สิได้ปลอดฝนแน่เนาะหลายๆมื้อหลายๆเว้นจนกระทั่งได้เลื่อนเนาะได้หยุดการแสดงไปก็ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เบิ่งม่วนๆโจ๊ะๆจนสอดแจ้งแหน่จักมื้อเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็มีเรื่องราวของหมอลำม่วนๆนะคะไปเบิ่งคลิปของน้องอุ๋งอิ๋งด้านหลังเวทีที่เพิ่นหลังจากที่เพิ่นฮ้องเพลงนะคะลงมาแล้วก็เห็นผมมาไล่นะคะโอ้ยจะแม่นหลายเนาะค่ะหลายๆคนก็นอกจากติปมือแล้วเนาะที่ที่ที่เพิ่นได้ด้านหน้าก็ดีใจนำเพิ่นเพราะว่าคนฮักคนแพงนี่ก็หลายเนาะค่ะเพราะว่าทุกคนก็ชื่นชมในความสามารถความเป็นตาฮักเป็นตาแพงของอีหลาอันนี้ก็เฮาก็ต้องชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจให้น้องมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อยู่กับพ่อๆแม่ๆอ่ามวนมวนบันเทิงซุมื้อซุมื้อแล้วก็มีมาไล่ของข้อลงซื้อพอนั่นพอนี่พอนี่พอนั่นโอ้จะแม่นหลายเนาะบอสโจก็ได้อานิสงส์จากอีหลานำได้ว่าจากการไปไลฟ์สดในอ่าการขายของ TikTok ของเพิ่นน่ะเนาะค่ะเนาะก็ฝากมาไล่อ่าผ่านอุ๋งอิ๋งมาให้บอสโจเนี่ยก็อานิสงส์ของเพิ่นก็ได้นำจากอุ๋งอิ๋งได้พี่น้องอันนี้เฮาก็ต้องยอมรับเนาะว่าความฮักความแพงต่ออุ๋งอิ๋งนี่เพื่อแผ่ไปถึงผู้คนนั้นคนนี้ขนาดบอสโจก็ยังได้อานิสงส์จากอีหลาอันนี้ก็คืออ่าสิ่งที่เฮาได้เห็นว่ามาอ่ามาในเวลานี้แล้วเนาะค่ะอุ๋งอิ๋งก็คือคนที่สร้างความสีสันสร้างความบันเทิงเป็นตัวเต็งตัวเด่นตัวดังในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เฮาบ่สามารถปฏิเสธได้ในวงการอ่า TikTok ก็ยังเอาอุ๋งอิ๋งไปรีวิวสินค้าติดอันดับมาแรงในการขายเนาะค่ะสามสิบตะกร้าคนเขามากดหัวใจเป็นสิบห้าล้านว่าสิบนโอ้ซึ่งมันบ่มีในในวงการแบบนี้มาเนาะค่ะเฮาก็จะเห็นแล้วรายการอีกอันหนึ่งก็คือทางของน้องเชียร์ที่คำพรของชามีเนาะติดต่อมาอ่าโดยการแนะนำของอ่ามุกวรพงษ์เพิ่นเนาะเพิ่นเป็นผู้เป็นอ้ายเนาะน้องสาวเพิ่นทำงานอยู่หันอันนี้เฮาก็ขอเว้าให้ฟังเด้อค่ะเพราะว่าเฮามีความใกล้ชิดกับน้องๆเพิ่นเนาะก็เพราะว่าเคยเห็นกันพ้อกันแล้วก็เป็นทีมงานนะคะน้องสาวเพิ่นไปเป็นทีมงานของของอ่าเนี่ยของแบรนด์ชามีก็นำเสนอว่าเออมีอุ๋งอิ๋งอ่านะคะเพิ่นเขาเป็นดาว TikTok เนาะตามเพลงที่เพิ่นเคยฮ้องก็สมกับเพลงที่เพิ่นได้ได้นำเนาะค่ะเนาะอ่าบาดนี้ก็เลยคอนเฟิร์มมือมาแล้วเนาะเห็นบอสโจเพิ่นเอ่ยกล่าวมาในคลิปของเพิ่นคุยกันก็คือวันที่สองพฤศจิกายนนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบหกบ่โดนบ่นานนะคะเฮาก็จะเห็นน้องอุ๋งอิ๋งกับการขายสินค้าของแบรนด์ดังๆนะคะของเมืองไทยนะคะของในในผลิตภัณฑ์ของชามีหลายๆคนอาจจะบ่เคยหูจักหรืออาจจะเคยซื้อเนาะค่ะแถวแถวเซเว่นแถวโลตัสแถวหยังพวกนี้ก็จะเห็นสินค้าเหล่านี้บัดนี้ก็ เพิ่นเป็นดาราดังแม่นบ่ดาราดังซึ่งอุ๋งอิ๋งบ่ฮู้จักฮอดพี่เชียร์นะคะบ่ทันฮู้จักฮอดพี่เชียร์แต่ว่าพี่เชียร์นี่คือเป็นเป็นดาราดังเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเนาะค่ะเนาะ ซึ่งปกติเพิ่นก็จะจ้างเนาะค่ะเป็นดาราชื่อดังนะคะขนาด อ่ำพัชราภาน้องขวัญอุสามณีแล้วก็โอ้ล่ะค่ะที่เราเห็นโฆษณาอยู่ ทางอ่าทางทีวีเนาะค่ะเราก็จะเห็นตลอดเพราะฉะนั้นแต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นว่าเลยค่ะเพิ่นก็ลองมิติการนำเสนอใหม่ผ่านวงการหมอลำเบิ่งว่าสิตะกร้าแตกคือกันกับ เอ็น บี บ่เนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็ เอ็น บี คือหยัง เอ็น บี คือกาแฟเนาะค่ะของน้องของคุณครูเบียร์กับของน้องเน่เนาะก็สิตะกร้าแตกคือกันบ่เฮาก็ลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคุณครูแมวเหมียวก็เชื่อว่าเด้น้องต้องเฮ็ดได้ดีบ่แตกต่างจากการขายสินค้าอื่นๆเพราะว่าแฟนเพลง เอฟ ซี ชื่นชมชื่นชอบน้องตามไปซื้อบ่เคยซื้อบ่เคยกินกาแฟจักเทื่อบางคนก็เคยซื้อก็บ่เคยซื้อก็เคยมาซื้อเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็เฮาก็ลองเบิ่งว่ามิติใหม่ของน้องสิเป็นแบบใดรายการต่างๆก็ติดต่อมาวันเวลาก็กำหนดมาอย่างชัดเจนเฮาก็รอชมรอเชียร์รอให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะเอาส่วนน้องมะนะที่เพิ่นป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะก็ขอให้หายขอให้เซาไวๆหลายๆคนก็เฝ้ารอติดตามว่าโอ้น้องไปพักผ่อนเป็นแบบใดนะคะน้องไปไสแน่ซึ่งเฮาก็จะเห็นว่าคลิปของน้องในช่วงมื้อวานนี่เนาะ ว่าแทบจะบ่ได้เห็นน้องเลยนะคะมีแต่กล่าวขวัญถึงว่าน้องบ่สำบายนอนน้องนอนพักผ่อนเพราะว่าอยากให้พักผ่อนนี่แหละถ้าเกิดออกมาถูกแดดถูกอากาศหรือว่าถูกอ่า นั่นนี่นั่นก็สิเฮ็ดให้น้องรู้สึกว่าเขาบ่สบายกลับเพราะว่าอยากให้หายเนาะเบิ่งคนใดมาไล่ด้านหยังก็ช่วงเตยล่าก็พอแห้งอยู่เนาะค่ะเนาะก็เสียดายอยากจะให้น้องได้มีโอกาสนะคะให้หายไวๆแล้วก็มาแสดงให้พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี คิดฮอดก็อดเอาซะก่อนเนาะค่ะมื้อนี้น้องก็สิไปแสดงแล้วเนาะค่ะก็ให้กำลังใจว่าให้แข็งแรงนะคะให้เซาไวๆนะคะบ่ว่าจะเป็นต้นน้ำหรือว่านักแสดงหลายๆคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ให้เซานะคะนี่คือความม่วนความสุขที่เกิดขึ้นในการเบิ่งหมอลำได้มิตรภาพที่ดีคุณครูแม่เหมียวก็มีโทรศัพท์มาหามีการแชทข้อความมีการโทรหาก็ดีใจได้ค่ะว่าในโลกของออนไลน์สร้างมิตรภาพที่ดีมีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะว่าเฮาบางคนอยู่แดนไกลแม่นบ่คะคิดฮอดบ้านคิดฮอดหยังก็ได้มีหมู่เว้าหมู่คุยม่วนๆในช่องการไลฟ์สดของคุณครูก็เดี๋ยวนี้ก็มีฮอดนักร้องมาฮ้องเพลงพอได้หัวดึกๆดื่นๆเนาะค่ะพอได้คิดฮอดก็เป็นความสุขอีกอันนึงมื้อแลงอย่าลืมเด้อค่ะมาให้กำลังใจคุณครูแม่เหมียวในการไลฟ์สดประมาณหนึ่งทุ่มม่วนๆคือเก่านะคะ อ่ามีแต่เว้าเรื่องมีความสุขบ่บ่มีเรื่องดราม่ามาให้กำลังใจคุณครูนำกันเด้อค่ะเช้ามื้อนี้วันศุกร์แล้วเนาะค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานแล้วก็ อ่าแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเดินทางปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อจ้าแล้วก็พ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ